จุดประสงค์ของการจุดบั้งไฟก็คือขอฝน พี่น้องบ้านท่าคำชุมชัวก็ได้สมหวังกันแล้ว หลังจากจุดบั้งไฟแสนขึ้นบั้งแรกในพิธีเปิดงาน ฝนก็ตกลงมาก็เลยได้แห่บั้งไฟตากฝนเล่นน้ำไปอย่างสนุกสนาน เบิ่งบ้านเพิ่นครับแห่บั้งไฟเข้าวัดพร้อมด้วยแห่ต้นเงินอย่างสนุกสนาน ไปกับรถแห่ ฝนสิตก เปียกกะเปียกหนาวปานใดกะบ่หวั่น ม่วนอย่างเดียวพี่น้องเอ๋ย นี่แหละเสน่ห์ของบ้านเพิ่น บ่ถิ่มบ่ปากันครับ ไปนำกันออดหลอด
เจ้าเนาะ ถือว่าผ่านไป ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ องค์ผาแดงพันที่นางไทย ประชาชนแห่ไหล รวมใจจัดงาน น้ำทำนาฟ้าฝนไม่มี บอกปีนี้มีน้ำทำนา จุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวา องค์พระยาเห็น เสียงบั้งไฟขึ้นฟ้า ฝนบอกเทวา ฝนเท ฝนเท บั้งไฟไหม้ขึ้นฟ้า เอาฝนลงมา ลงตก ลงตก ตก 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 ที่นั่นคือสงสนุกเฮฮา จุดบั้งไฟขึ้นฟ้า พูดบอกเทวา ฝนเทลงมา เอาเทลงมา ลงมา ลงมา ให้หน้าน้ำหก น้ำหก น้ำหก ลงน้ำเปียก น้ำเปียก น้ำเปียก มีน้ำเปียก น้ำเปียก น้ำเปียก เปียกคนคนตา จากรักจากแดน โอ้โอ้ โอ้ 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 ขอบคุณครับ